Year recap ปี สองพันยี่สิบสองอะเหรอ <laughs> เจ็บตัวตั้งแต่ต้นปีเลยจ้ะ ก็แค่ขึ้นรถ ambulance ข้ามเกาะชิวๆตอนตีสอง ยิ่งวันเกิดนะ เห็นยิ้มปรบมือแป้นล้านแบบเนี้ย ก่อนหน้านี้เหรอ
Good luck, my boy.
<laughs> รถเสีย
Good luck, good luck.
ไป cast โฆษณาก็ไม่ได้ เป็นออฟฟิศซินโดรมอีกของขวัญวัย ยี่สิบเจ็ด ปี งานไม่สนุกแถมปวดหลัง ลาออกไปเรียนต่ออีกรอบแล้วกัน คราวนี้มาไต้หวันเลยแฮะ ไม่เคยมาก่อนเลย ตัวเต็มก็น่ากลัว แต่ว่าอยู่ไปเรื่อยก็สนุกดีนะ มีทั้งอควาเรียม แถมยังมีเพื่อนสนิทเป็นคนสโลวาเนีย แล้วก็เป็นคนญี่ปุ่นด้วย เป็นปีแรกเลยเนี่ยที่มีเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนนานาชาติขนาดนี้ แปลกดีเหมือนกัน สุดท้ายก็ต้องจากลาเป็นเรื่องปกติ เรียนจบ
วันนี้พาคุณชมพูสุดสวยมาขี่
แยกย้าย แต่ที่พิเศษจริงๆของปีนี้นะ
จักรยานครั้งแรก
มีหวานใจกับเขาสักที
大家看他的中文，
คือไม่ได้มีมานานมาก แต่คนนี้เรียกได้เลยว่าเป็นถูกที่
你说中Same place.
ถูกเวลา เขาน่ารักมากๆเลย เราก็ยังได้โอกาสอีกเยอะแยะมากในปีนี้เจอมิตรภาพดีๆ
พี่ไอซ์อ้าวไปไหนไปไหน พี่ดาร์ไม่ใช่
ผู้คนน่ารัก
เหมือนว่า มาเดินสยามกับพวก creator ก็จะแบบนี้นะคะ
ได้ใช้เวลากับเพื่อนสนิทแก๊งเดิมเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ไม่นี่กินมาม่าเหรอ
แต่เล็กจนโต
สวัสดีค่ะทุกคน reunion ชาวดาว
แถมก็ยังได้มีโอกาสทำงานกับคนใหม่ๆ
คือกล้องเบื้องหลังดารานะคะ
ประสบการณ์ใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตปีนี้
วงในเมายูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
มันสนุกมากๆ ได้เริ่มทำโปรเจกต์ที่อยากทำมานานมากๆสักที
meeting นะคะ
แต่ว่า โชคก็ไม่ได้ดีกับชีวิตเสมอหรอก คุณพ่อจากเราไปด้วยอาการโรคหัวใจตีบเฉียบพลัน ภายในเวลาหนึ่งคืน ก่อนที่เราต้องบินมาทำงานที่ไต้หวัน ตอนนั้น มันก็งงๆนะ กึ่งหลับกึ่งตื่นไปเลยอะ แต่ชีวิตก็ต้องเดินต่อ เราก็ยังต้องบินมาทำงานที่ไต้หวันอยู่ดี ก็คงใช้ชีวิตแบบที่พ่ออยากให้เราเป็น พ่อคงไม่อยากให้เราเศร้านานหรอก ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ที่สุดของชีวิตเราเลย ขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่ข้างๆกัน เราจะใช้ชีวิตทุกวันให้เต็มที่มากกว่าเดิม มีความสุขทุกวัน
คนตอนนี้ชมกำลังจะไปดูมหาลัยใหม่ให้จินจัส
กินอิ่ม นอนหลับ
Study Agency นะคะ
และก็ตั้งใจสิ่งที่เราทำมากขึ้นกว่าเดิม
จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง